เบาๆสิคะคุณเสือ เดี๋ยวก็เลอะเบาะหมดหรอกค่ะ
ผมพยายามเบาแล้วนี่ไง
มีฉันเป็นเมียคนเดียวไม่พอหรือไง แบบนี้ต้องประจาน
ถ้าเมียผมไม่เห็นนี่แย่แน่
โอ๊ยคุณเสืออย่าทำแรงเกินไปสิคะคุณเสือ
เฮ้ย ใครมือบอลมาเขียนเลยวะเนี่ย เฮ้ย
เออรีบไปกันก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวลูกค้ารออยู่ค่อยมาเช็ดนะคะ ไปค่ะ
เออ ขอโทษนะครับคุณม่อนครับ ผมให้รอซะนานเลยอะ
ไม่เป็นไรคุณเสือ พนักงานที่เนี่ยทุกคนต้อนรับผมเป็นอย่างดี ไม่มีปัญหาอะไร
ทำไมไม่บอกเขาไปด้วยล่ะว่าที่มาสายอ่ะเพราะมัวนัวกับเลขาอยู่
งั้นก็ดีเลยครับ งั้นผมขอเข้าเรื่องเลยนะครับ ผมได้ลองชิมตัว product แล้วครับ ซึ่ง product เนี่ยอร่อยมากครับ ผมว่าน่าจะเป็นการตลาดที่ดี เดี๋ยวเชิญดื่มกาแฟก่อนดีกว่านะครับ จะได้ใจเย็น
นี่ขนาดเวลาทำงานยังจะสวีทกันอีกเหรอ ทุเรศ
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะทำตามที่เราเสนอกันไปเมื่อกี้เลยนะครับ ขอบคุณคุณม่อนมากนะครับ ที่สละเวลามาในวันนี้
ผมเชื่อในฝีมือคุณเสืออยู่แล้ว ยิ่งมีเลขาที่สวยและเก่งแบบคุณโนนี่อยู่ข้างๆผมมั่นใจว่าคุณเสือน่ะต้องมีแรงในการทำงานมากขึ้นแน่เลย
ฉันว่ามันเอาเวลาไปทำอย่างอื่นมากกว่า
โอ้โหคุณม่อนก็พูดเกินไปครับ <laughs>
งั้นติดขัดอะไรก็โทรหาผมแล้วกัน ผมขอตัวก่อนนะ
ได้ครับ สวัสดีนะครับ แล้วเจอกันนะครับ
ครับผม
เอ่อคุณเสือจะให้ฉันไปเปิดห้องเลยไหมคะ
อืม ได้สิ แต่ว่าห้องหมายเลขอะไรนะ
เอ่อห้องหมายเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งค่ะ ชั้นสิบเจ็ด
อ๋อ อืม เอางี้ ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันขึ้นไปดูพร้อมเธอ เลยดีกว่านะ ไป
รอสักนาทีก็ไม่ได้เลยหรือไง ดี ฉันจะจับให้อยู่หมัดเลย
สวยมากเลยนะเนี่ย เหมาะจะนอนค้างคืนกันสองคนมากๆเลย
นั่นสิคะวิวดีมากเลยด้วย
ผมชักจะรอไม่ไหวแล้วสิ
หน่อย รอไม่ไหวเลยสินะ มันต้องเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ ตรงนี้เลยใช่ไหมผัวบ้ากาม
เอ่อไอซี่ คุณมาได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตกใจมากเลยสินะ ที่ฉันเห็นแกอยู่กับชู้พอดีอ่ะ อย่าคิดนะว่าทำอะไรที่อุบาทอุบาทแล้วฉันจะไม่เห็นอ่ะ
เออคุณไอซี่คะใจเย็นๆนะคะ คือ
ใครใช้ให้แกพูดหุบปาก
เอ้ยไอซี่ใจเย็นแล้วฟังผมอธิบายก่อนนะ ผมไม่ได้มีชู้และไม่ได้นอกใจคุณทั้งนั้น ผมกับโอนี่เนี่ย เราแค่ร่วมงานกัน เราทำงานด้วยกันเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้นเลย ไม่มีเลย
ตอแหล เลขากับเจ้านายที่ไหน เอางานขึ้นไปขย่มกันบนรถ
บนรถ เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าลิปสติกตรงข้างรถนั่นน่ะฝีมือคุณ ไอซี่นี่มันจะไปกันใหญ่แล้วนะ ผมแค่ทำงานกันจริงๆ เออ ลูกค้าวันนี้เป็นใครนะ
เอ่อ ชื่อคุณม่อนค่ะ เป็นเจ้าของไร่สตรอเบอรี่ แล้วก็วันนี้เขาจะมานำเสนอแยมผลไม้ค่ะ
อ๋อ อืม น่าสนใจนะ แต่ว่า ผมยังไม่ได้ลองสินค้าเขาเลยอะทำไงดีอะ
เอ่อ ทางลูกค้าส่งมาให้ชิมแล้วนะคะ เอ่อ นี่ค่ะ
มันเปิดไม่ออกสิทำไมมันเอาไม่ออก
คุณเสือคะเบาๆหน่อยสิคะ เดี๋ยวมันเลอะเบาะหมดค่ะคุณเสือ
ก็พยายามใจเย็นๆอยู่นี่ไงแต่ว่ามันเอาไม่ออกเนี่ย
คุณเสือคะ
ช่วยผมหน่อยสิมะ
ใจเย็นๆนะคะคุณเสือ เดี๋ยวฉันช่วยจับค่ะ ใจเย็นๆค่ะคุณเสือ
แบบนี้ต้องประจาน ไม่จริง ฉันยังถ่ายคลิปไว้อยู่เลย
คุณเสือคะใจเย็นๆนะคะคุณเสือ เดี๋ยวฉันช่วยจับค่ะ
เปิดกระปุกจริงๆด้วย
ทีเนี้ยพอใจคุณหรือยัง โวยวายซะใหญ่โตใช่เนี่ย
ยัง แล้วทำไมคุณถึงต้องขึ้นมาบนห้องสองต่อสองด้วยล่ะ
คือคุณเสือให้ฉันจองห้องพักนี้เพราะว่าอยากเห็นวิวจากในห้องนะคะ
ห้องที่เนี่ยวิวใจกลางเมืองสวยมากเลยนะ ห้องทั้งใหญ่แถมยังสะอาดอีก อีกอย่างนะนี่ก็ใกล้วันครบรอบของเราแล้วอะ ผมอยากใช้เวลาร่วมกับคุณในวันครบรอบอยากจะมาฉลองที่นี่
แล้วที่คุณบอกว่ารอไม่ไหว หมายถึงฉันเหรอ
ก็ใช่นะสิ ผมอะอยากจะใช้เวลาร่วมกับคุณจะแย่แล้วเนี่ย แต่คุณกลับมาคิดว่าผมอะจะนอกใจคุณเนี่ยนะ
โถเอ้ยที่รัก ฉันขอโทษนะ ฉันเข้าใจผิดไปเองจริงๆอ่ะ ยกโทษให้ฉันนะคะ
อืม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 
ฉันขอโทษเธอด้วยนะที่โวยวายแถมยังด่าเธออีกอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เพราะว่าคุณไอซี่เนี่ยรักคุณเสือมากก็เลยเดือดแบบนี้ ถ้าฉันเป็นกิ๊กกับคุณเสือจริง อย่างแรกที่ฉันจะขอเลยก็คือขอขึ้นเงินเดือนค่ะ
เอ๊ะ นี่เธอ complain ฉันหรือเปล่าเนี่ย
ได้ งั้นเดี๋ยวฉันจะเพิ่มเงินเดือนให้เธอสักห้าหกพันแล้วกันนะ ถือว่าเป็นค่าทำขวัญ
อืม
แต่ว่าใช้เงินเสือนะ
อ้าว จะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะ
ก็คุณรวย
ขอบคุณครับ
อ้าวสวัสดีครับคุณเสือใช่ไหมครับ
อ้าวคุณม่อน บังเอิญจังเลยนะครับเนี่ย นี่คุณม่อนก็มาพักที่นี่เหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับพอดีภรรยาผมอ่ะชอบที่นี่มากเลยก็เลยมากันบ่อยอะครับตอนเนี้ยขึ้นไปแช่ออนเซ็นให้สบายใจเรียบร้อยแล้วล่ะ
เหมือนกันเลยนะครับผมนี่ชอบบรรยากาศที่นี่มากที่นี่บรรยากาศดีสุดๆและอีกอย่างนะครับที่นี่เนี่ยเหมาะสำหรับการมาพักเป็นคู่รักสุดๆเลยนะครับ
ไว้เผื่อเราไปว่ายน้ำกันนะครับจะได้คุยธุรกิจกันต่อด้วย
ดีลครับ ไป แล้วเจอกันนะครับ
ครับผม